สวัสดีครับ สวนงามตาอินทผลัม วันนี้ จะมาใส่ปุ๋ยคอกเพื่อที่จะบำรุงต้น หลังจากที่เราเก็บผลผลิต หมดแล้วเสร็จแล้วเราก็ มาใส่ปุ๋ยคอก เพื่อบำรุงต้นช่วงนี้ก็ ทำง่ายหน่อย เพราะว่า ไม่มีฝน เลยมาใส่ ปุ๋ยคอกบำรุงต้น ให้กับ ต้น อินทผลัม ต้นนี้ เป็นโคไนซี่ ต้นนี้เป็นโคไนซี่มีร่องรอย จันทร์ ที่ได้ตัดไปแล้ว ต้องยอมรับว่า โคไนซี่ รสชาติ ดีมาก ลูกค้าของ สวนงามตา ส่วนมาก ทุกราย เลยไม่ใช่ส่วนมากทุกรายเลย ติดอกติดใจโคเนซี่ของเรา โคเนซี่ของเราเป็นแลบจากฝรั่งเศส เป็นแลบฝรั่งเศส ซึ่ง มีเข้ามาอยู่ช่วงหนึ่งปัจจุบันนี่ หาค่อนข้างยาก หาค่อนข้างยาก โดยเฉพาะ โคเนซี่ แลบฝรั่งเศสตอนนี้เป็นที่ ต้องการ ของ ผู้ที่อยากจะปลูก แถวนี้เป็นแถวโคเนซี่ทั้งแถว ดูไปไกลๆครับดูไปไกลไกลๆก็ จะเห็นนะโคเนซี่ โคเนซี่เหมือนกัน อยู่แถวไปไกลๆ ในวันนี้อาจจะ ไม่เคลื่อนไหวอยู่กับที่ เพราะว่า เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยจริงๆ เหนื่อยจน เดิน แทบจะไม่ไหว พูด ก็ ไม่มีแรงจะพูด ด้วยที่ เรามาทำ ตอนที่ อายุ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ อายุก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ทำงานใช้กำลัง ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย แต่ถึงจะเหนื่อย เหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมาถึงแม้จะเหนื่อย แต่พอเห็นผลผลิต อาการเหนื่อย ก็ เหนื่อยแค่ไหนก็มีความสุขว่างั้นเถอะ เหนื่อยแค่ไหนก็มีความสุขเหนื่อยแค่ไหนก็ ดีที่เราได้ทำ เราได้มีโอกาสที่ว่า สร้างสวนทำสวน เป็นสิ่งที่ชอบ และเป็นคนที่ชอบกิน อินทผลัมด้วย ปัจจุบันเนี่ย โคไนซี่ของเราหมดแล้วจะมีก็ บาฮี จะดูไกลๆนะครับบาฮี ยังมีห่อ ไว้อยู่ เพราะว่า ลูกค้า จองไว้ ยังไม่ได้อายุที่จะตัดเพราะว่า ส่วนมากที่เหลืออยู่พวกนี้ จะผสมเกสรเมื่อ ประมาณปลายเดือนมีนาปลายเดือนมีนาถ้าจะให้ได้อายุจริงๆก็ต้อง ปลายเดือนสิงหา ถึงจะครบ ได้อายุตามที่ตัด ที่คิดว่าจะตัดได้ เพราะว่าไปชิมแล้ว ก็โอเค รสชาติก็หวานดี รสชาติก็หวานดี แต่ก็ ยังไม่สุด นี่โคเนซี่ของเรา ที่เราเหลือเอ้ยไม่ใช่โคเนซี่บาฮีที่เราเหลือไว้เพื่อที่จะ ส่งให้ลูกค้าที่จองมา แล้วก็จะ จัดการส่งให้ลูกค้าก็คิดว่าน่าจะ สิ้นเดือน สิงหานี้ วันนี้วันที่11สิงหา วันนี้วันที่11สิงหา ก็ใกล้ๆแล้วล่ะครับใกล้ๆแล้ว ให้ดู วันนี้ไม่มีอะไรให้ดูบรรยากาศรอบๆสวน ให้ดูบรรยากาศรอบๆสวน หลังที่จาก เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มา ใส่ปุ๋ยคอก ขออนุญาตนั่งก่อนครับลุกขึ้นยืนหน้ามืด หน้ามืด เอ้ย สูงวัย ก็ มีอย่างเงี้ย ลุกขึ้นยืนไม่ได้หน้ามืดครับ ก็จะแพนกล้องไปให้ดูรอบๆสวน เราก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งอะไรเลยยังมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะนะครับ ต้องทำเยอะแยะไปหมด ให้ดูรอบๆให้เรามีต้นเล็ก เรามีต้นเล็ก อยู่ นี่ถ้าท่านเห็น นี่ ต้นนี้ ได้ปีแล้วยังก็ไม่แน่ใจ ยังเล็กกำลังเริ่มโต กำลังเริ่มโตกำลังเริ่มโต ต้นเล็กต้นไซส์นี้ก็ ประมาณ100ต้น ประมาณ100ต้น ประมาณ100ต้น100ต้น มีทั้ง บาฮี โคเนซี่ ทั้งบาฮีและโคเนซี่ ส่วนเรายังมีพื้นที่ว่างอีกพอสมควรนะครับ ที่จะปลูกเพิ่ม แต่คิดว่าจะปลูกเพิ่มอยู่โดยใช้หน่อ จะไม่ซื้อต้นพันธุ์ เข้ามา แล้วพอแล้ว ใช้หน่อปลูก แล้วยังมี พวกบาฮีแดง ดาฮาน อัมเอสดาฮาน อะไรอีกอะ เลดโจซี่ เบรม อีกหลายต้นที่เรากำลัง เลี้ยงไว้ในกระถาง ยังไม่ได้ปลูกที่จริงสามารถที่จะปลูกได้แล้วแต่ว่าความพร้อมเรายังไม่พร้อมที่จะปลูก ก็คิดว่าน่าจะ ปลายปี หรือต้นปี 68จะปลูกแต่ตอนนี้ ที่เราเลี้ยงไว้ในกระถางเนี่ยโอเคแล้วครับ ปลูกได้แล้ว ออกใบขนนกแล้วออกใบขนนกออกใบจริงแล้ว ออกใบจริงแล้ว นี่ รอบๆสวนของเรา จะแพนไปให้ดูรอบๆ รอบๆวันนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนาน ก็ เลยตัดสินใจที่ว่าจะถ่าย เพื่อที่จะ ลงใน YouTube เพราะว่าไม่ได้ลง YouTube ก็ เป็นเดือนกว่าแล้วครับ เดือนกว่าแล้ว มี ผู้ติดตามที่ก็ถามว่าเอ้ยบางพักนี้ไม่เห็นลงคลิปไม่มีเวลาครับไม่มีเวลา โน่นเห็นไหมครับ ไม้ป่าของเราตามแนวแดน ตามแนวเขตแดนของสวนงามตาเนี่ยไม้ป่าของเราสวยมากครับสวยมาก ต้นยางนา ต้นสัก แล้วก็ หลายๆชนิด ตอนแรก ที่มาปลูก อินทผลัมนี่ อยากจะปลูกป่าอยากจะปลูกไม้ป่ามากกว่าตอนนั้น ปลูกไม้กว่าซื้อต้นมาแล้ว 800 ต้น มีต้นสัก อย่างละเท่ากันต้นสัก ต้นสัก ต้นยางนา ต้น ประดู่ แล้วก็ต้นอะไรอีกต้นอีกชนิดนะ ซื้อมา4 อย่าง 4 ชนิดครับ นึกไม่ออก แต่ปลูก เพราะว่า ชอบ เป็นคนที่ชอบไม้ป่า ชอบที่จะปลูกป่า ปลูกเนี่ยเขาบอกว่า อินทผลัม ถ้าปลูกกับอย่างอื่นมันจะไม่ดี ปลูกกับไม้อื่นมันไม่ดีให้มันอยู่แต่ด้วยความชอบไม้ป่าก็เลยปลูกไม้ป่าผสมผสานไปด้วย นะครับปลูกไม้ป่าเลยเห็นไหมครับไม้ป่า ต้นสักต้นยางนาอ๋อต้นพะยูง ซื้อมาทั้งหมด800ต้น ได้ปลูก ประมาณสัก200ต้น มีตายมั่งได้มั่ง ที่ตายเพราะว่า หันเปลี่ยนใจมา ปลูก อินทผลัมทีนี้ คนขับรถไถ ไม่รู้จักว่าเป็นไม้ ไถดันไถทิ้งหมดดันทิ้งหมด ก็เลยเหลืออยู่ตามแนวเขตแดน อย่างนี้แหละครับนี่ ไม้ป่าของเรา ก็โอเคสวยดี แต่ตอนนี้ก็พยายาม เอาไม้ป่า มาปลูก เพิ่มอยู่ เอาไม้ป่ามาปลูกเพิ่มอยู่ ปลูกตามใจชอบปลูกตามใจฉัน โอ้ย ลุกขึ้นยืนไม่ได้ครับหน้ามืดขออนุญาตนะขอ แค่นี้ก่อนนะครับ หน้ามืดครับผมสวัสดีครับ